ได้ข่าวว่าเจ๊เนี่ยมีความโหดใช่ไหมครับผม
โหดสิธุรกิจมืดฉันก็เคยทำมาก่อน
เจ๊ทำอะไรครับ
เปิดตลาดนัดกลางคืนไง
ไง
เหงาเหลือเกิน
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ
และเจ๊ทำอะไรมาอีก
ธุรกิจเทาก็ทำ
ธุรกิจสีเทาก็ทำมาแล้ว
ใช่
เจ๊ทำอะไร
ขายฟิล์มกรองแสง
เหงาเหลือเกิน
ต่อไปเป็นอะไรเจ๊พ่อเจ๊เป็นอะไรเจ๊ไม่ต้องไปก้มๆเงยๆแล้วกูถือมาให้มึงแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค
เออวางไปเลยเจ๊วางไปเลย เจ๊
เล่นไป
เจ๊ต่อตรงนี้
ไปเจ๊เจ๋งว่ะ
เนี่ยเนี่ยสีชมพูเนี่ยของมึงทั้งนั้นน่ะ แล้วเขียนมาให้มันเยอะซะด้วยเอาเจ๊ท่อง ต่อไปรอมาต่อ
รอมาต่อ
เจอยัง
อันนั้นอันนั้นล้อเล่นแต่เรื่องนี้จริง
โอ้นี่มึงเอาอ่านเลยเหรอเนี่ย มึงก็เหลือบเหลือบดูก็ได้ เอาแค่วางเป็นไกด์ไว้แล้วค่อยเหลือบดู
เอามา
รับเหมาต่อเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งใจเย็นจะเดิมอะไร
รอมอตอมาก่อน
เจ๊
ปูมาก่อนครับปูมาก่อน
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ตลาดมืดไปแล้ว
อ่า
ธุรกิจสีเทาไปแล้ว
อ่า
อันนี้แบบยิ่งใหญ่เลย
รอมาต่อ
ถูกพ่อของเจ๊เป็นอะไร
รอมอตอ
รัฐมนตรี
รับเหมาต่อเดิม
ต่อเดิมอะไรโอ้ย มึงก็ดูสิเนี่ย ดูสิหวาย ต่อเดิมมีเขียนตรงไหนต่อเดิม ต่อเติม
อ๋อต่อเติม
ทีหลังมึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้เขา
ต่อเต่ากับดอเด็กมันเหมือน
มีทำบัตรไหมลูก
อีกทีอีกทีเจ๊ พ่อเจ๊เคยเป็นอะไรมาก่อน
พ่อเจ๊อะเคยเป็นรอมอตอ
รัฐมนตรี
รับเหมาต่อเดิม
ต่อเดิมอีกแล้ว
ต่อเติมต่อเติมพูดสิ
วางให้อ่านอย่างนี้ยังต่อเดิมต่อเดิม
ไปเขากลับจากเมืองนอก
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาแบบไม่ต้องวาง
โอเค
รับเหมาต่อเติม
เออ
ต่อเติม
โอเค
ต่อเติม
เจ๊ พ่อของเจ๊เคยเป็นอะไรมาก่อน
พ่อของเจ๊อะเคยเป็นรอมอต่อ
รัฐมนตรี
รับเหมาเติม
เด็ก ต่อหาย สี่รอบแล้ว ต่อมา
เติมได้ต่อหายอีก สงสัยกูต้องไปนั่งถักปีเสียขายแล้วเนี่ย